กราบสวัสดีสวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะพ่อพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
กะเนาะพ่อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อเดียวกับมื้อบุญเนาะ เพราะว่าแม่น้องอั๋นหั้นได้ สั่งซื้อรถเนาะแม่เนาะ
แม่น
เห็นคนรู้จักเพิ่นโพสต์ขายรถในเฟซเนาะ
แม่น
แล้วก็แม่น้องอั๋นก็เลย โทรถามหั้นนะ ทักหาในแชตนี่แหละพ่อพี่น้องใน Messenger นี่ ทักไปในเฟซเนาะก็ทักไปถามว่า รถคันนี้หั้นนะ ราคาหั้นสิต่อได้บ่เนาะพ่อพี่น้องว่าสิต่อราคาได้บ่ราคารถคันนี้แม่น15 ล้านกีบเนาะพ่อพี่น้อง
แม่
เดี๋ยวให้แม่น้องอั๋นเว้าเนาะ
แม่ก็ไปต่อราคาเขาได้12 ล้านกีบเนาะพี่น้อง12ล้านกีบก็คันตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ35,000เนาะพี่น้อง
เงินไทยก็ รถคันนี้ประมาณ
แม่
ตกเป็นเงินไทยประมาณ30,000กว่าบาทเนาะพ่อพี่น้องเป็นรถมือสองแบบสภาพก็เก่าแรงเนาะพ่อพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าเพิ่นว่าอันนั้นเนาะแม่เนาะเจ้าของ เพิ่นยามเข้ามาแม่ เจ้าของเพิ่นว่ามันยังใช้ดีอยู่เนาะแม่แม่นบ่
แม่นแม่นมันตามเรารู้จักกันเนาะรู้จัก
ตาม
กับคนอยู่บ้านน่ะเพิ่นว่าก็ใช้ดีอยู่เท่าที่เขาใช้มาก็บ่เห็นว่าเครื่องสิงอแงจักเทื่อเนาะพี่น้อง
ก็ใช้ดีอยู่บ่ เพราะว่าเครื่องบ่ค่อยมีปัญหาเนาะแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่ามันสิ
แม่น สิมาอยู่นำเรามันสิเป็นจั่งใด
แม่นพ่อพี่น้อง
เราสิ
รถนี่เป็นรถอยู่ทางนั้นพู้นเนาะ
แม่นเป็นอิซูมุรุเนาะรถซูมูรุ
ทาง รถอิซูมุรุบ่ข้อยก็บ่รู้เดะว่ารถอิหยัง
แม่น ทางไทยเป็นซูมูรุนี่แหละ
รถแถว
รถกระป๋อง
แขวงอันน่ะพู้นอยู่กำแพงนครพู้นเพิ่นเอามาขายอยู่ไกลเติบเนาะแม่เนาะ
แม่นเวียงจันทน์
กำแพงนครก็บ่แม่นเวียงจันทน์พู้นแถวหนองแสงลาวพู้นแหละ เดี๋ยวน้องอั๋นสิพาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่าแล้วก็ เดี๋ยวสิมาเว้าก่อนเนาะเหตุผลเป็นหยังที่ต้องซื้อรถคันนี้เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเป็นหยังแม่
เอาไว้ไปเวลาไปขายลูกชิ้นเนาะพี่น้องซาเล้งของเรามันก็มันใส่ของบ่ได้หลายเนาะพี่น้องพอได้เอาไปขายลูกชิ้นตามตลาดนัดแล้วก็เราสิได้ใส่ของเพิ่มอีกแล้วก็เวลาเราไปซื้อของอยู่ปากเซมันก็ไกลเนาะพี่น้อง
แม่น
ซาเล้งเราก็พังบ่อยมันหนักหลายใส่ลูกชิ้นมาว่าเราซื้อมาหลายหลายทีเดียวแล้วก็เราก็มาใส่ตู้แช่ไว้
มันก็เลย
แม่นไว้ขาย
สิง่ายกว่ากันนั่นนะพ่อพี่น้องเพราะว่าซาเล้งมันใส่ได้ของได้บ่หลายเนาะแล้วก็ ขออภัยเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเราถ่ายคลิปอยู่เรือนน้องอั๋นเนาะติดถนนใหญ่มันสิมีเสียงรถ
เสียงรถ
ก็ขออภัยพ่อพี่น้องมันรถมันหลายอีหลีมื้อนี้ ผ่านตลอดเพราะว่ามันเป็นยามแลง เดี๋ยวสิพารีวิวเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องว่ารถคันนี้ มีหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะว่าข้างในมีหยังสิพาเบิ่งรายละเอียดเป็นรถมือสองแบบสภาพเก่าเนาะทางฝั่งลาวเนาะแม่น้องอั๋นซื้อ ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວໃຫ້ແມ່ນ້ອງອັນໄປ ແມ່ຍ່າງໄປເບິ່ງ. ນ້ອງອັນກໍບໍ່ຮູ້ກ່ຽວກັບລົດ ບໍ່ຮູ້ພໍມິດພໍແບບ ບໍ່ຮູ້ເລີຍນະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ ອີ່ຫຍັງ
เคยมีเนาะ เราบ่เคยมี
ເພາະວ່າ ບໍ່ເຄີຍ ມີລົດຫັ້ນນະ ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຊິບອກອີ່ຫຍັງເນາະ ກໍເບິ່ງນີ້ແຫຼະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງຕາມສະພາບນີ້ແຫຼະທີ່ເຫັນ ກໍປະມານນີ້ເນາະ ປະມານລົດລາຄາປະມານ 30,000 ກວ່າບາດພໍ່ພີ່ນ້ອງ.
15,000
ນີ້ເດ້ ລົດນີ້ມີອັນນີ້ບໍ່ແມ່ ມີເອກະສານອີ່ຫຍັງບໍ່ ຫຼືວ່າ ລົດ
แม่น ครบ มีเอกสารครบ
ມີເອກະສານຄົບເນາະ
แม่น รถมีเอกสารครบ
ໃສໃຫ້ ເອກະສານຢູ່ໃນໃສ?
อยู่บ้านพู้น
ນີ້ເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິເອົາເອກະສານມາໃຫ້ເບິ່ງເນາະວ່າລົດຄັນນີ້ໄດ້ເອກະສານມາຄົບເນາະ ເປັນພໍດີເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ ນ້ອງອັນວ່າມັນກໍພໍດີສຳລັບວ່າເຮົາຊິໄປຂາຍຂອງທີ່ມັນແບບບໍ່ຫຼາຍຫັ້ນນະ ສຳລັບວ່າຊິໄປຂາຍລູກຊີ້ນຂາຍອີ່ຫຍັງ ແຕ່ມັນໃສ່ຂອງໄດ້ຫຼາຍເດ້ເນາະແມ່ເນາະ.
ก็สิใช้ของได้หลายเติบ
ຖ້າເຮົາ ອັດນີ້
ก็ไคกว่าซาเล้งเราอยู่ดอกเนาะ
ໄຄກວ່າ ຊາເລັງຢູ່ດອກ ເຮົາອັດ ຂອງ ຂຶ້ນນີ້
แม่นก็สิไคกว่าซาเล้ง
ກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່.
อันนี้ก็สิเป็นเอกสารซื้อขายเนาะ
ນີ້ ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເປັນ ເອກະສານ ມີຄົບເນາະ
มีครบ
ຖ້າໄປໃສມາໃສກໍໄປໄດ້ສະບາຍ ເພາະວ່າເຮົາມີເອກະສານ ລົດຖືກກົດໝາຍເນາະ.
แม่น
ນີ້ ສະໝຸດຕົວນີ້ແຫຼະສຳຄັນ ສີເຫຼືອງຕົວນີ້ແຫຼະ
แม่น
ຖ້າສະໝຸດຕົວນີ້ຫາຍນີ້ກໍຍາກຢູ່ເດ້ ເພາະວ່າລົດຂ້ອຍກໍມີ ລົດມໍໄຊຂ້ອຍກໍມີສະໝຸດເຫຼືອງໆຕົວນີ້
ก็มีเอกสารซื้อขาย
ແລ້ວກໍມີຂຽນ ແລ້ວກໍເຊັນອີກບໍ່ນີ້ ຫຼືວ່າ
ยังบ่ทันได้เซ็นได้โอนหยัง
ໂອ້ ເປັນໃຫ້ສະໝຸດມາກໍໃຊ້ໄດ້ເລີຍເນາະແມ່
แม่น
ເພາະວ່າລົດມັນກໍສະພາບເກົ່າແຫຼະເນາະພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍຊິບໍ່ຫຍຸ້ງຍາກປານໃດຫັ້ນນະ.
ก็มันก็รู้จักกันแหน่นะ
ໂອ້ ດຽວຊິພາເບິ່ງພາຍໃນບັດນີ້. ນີ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ມັນກໍຊິສະພາບກະສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະແມ່ ສ່ຳລາຄາ ກະສົມລາຄາພໍ່ພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າລາຄາມັນ ກໍບໍ່ ແພງ.
สตาร์ตเบิ่ง
ສະຕາດຈັ່ງໃດ?
กุญแจอยู่ไส
ສະຕາດຍັງບໍ່ເປັນພໍ່ພີ່ນ້ອງ ສະຕາດບໍ່ເປັນ. ນີ້ເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ
เราสิเอาไว้ขายลูกชิ้นเนาะ
ໃສ່ ດຽວນ້ອງອັນຊິລອງຂຶ້ນມານັ່ງເນາະ ບໍ່ເຄີຍແບບວ່າ <laughs> ເຮົາບໍ່ເຄີຍຊື້ລົດ ບໍ່ເຄີຍມີລົດແບບນີ້ຈັກເທື່ອນະແມ່ ແບບລົດຂັບແບບນີ້ບໍ່ເຄີຍມີຈັກເທື່ອ.
แม่น
ໂອ້ ນີ້ເດ້ພໍ່ພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ເປັນເກຍເນາະ ก็ราคาก็สมควรนี่แหละ น้องอั๋นว่ามันก็ น้องอั๋นหั้นคิดว่ามันสิสภาพมันสิบ่ได้ส่ำนี้ซ้ำตอนแรกเพราะว่ามันถูกแรงหั้นนะพ่อพี่น้อง10กว่าล้าน30,000กว่านั่นนะบ่คิดว่าสภาพมันสิได้ส่ำนี้ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดี ดีเนาะแม่เนาะ
แม่
เดี๋ยวถ้าคลิปต่อไปเนาะ
สตาร์ทไว้ค่ะ
น้องอั๋นสิพาไปขายของเดี๋ยวสิไปลุยนำรถคันนี้เดี๋ยวให้พ่อน้องอั๋นมาสตาร์ท
มันติดได้อยู่หรอ
ติดได้อยู่
สตาร์ทเบิ่งพ่อ
แล้วมันจะติดได้บ่
เออว่ามันสิติดได้บ่
ขับบ่เป็นพ่อพี่น้องพ่อน้องอั๋นก็ขับบ่เป็น
เจ้ามาใกล้ๆว่า
ไส
มันสิสตาร์ท
สตาร์ทจั่งใด
เดี๋ยวตัด
มันสิสตาร์ทได้บ่
อ๋อ หมุนกุญแจ
โอ้บาทเดียวอยู่ได้แล้วพี่น้อง
บาทเดียวจั่งใดเออสองบาท
2 บาท
เร่งเบิ่งครับพ่อ โอ้
ได้อยู่เลย
เสียงดังขนาดเนาะเอาเบิ่งชื่อว่า
ให้น้ำมันสิเบิดแล้วล่ะ
ใส่น้ำมันสิเบิดเลยแหละเขาเติมน้ำมันมาหน่อย
เขาก็ขี่มาไกล โอ้ เดี๋ยวน้องอั๋นสิพา FC ครับ พาไปตลาด ถ้าขับเป็น แต่ตอนนี้ขับบ่เป็นเนาะ เสียงดังขนาด เดี๋ยวอันนี้ก็แม่ มาเบิ่งซาเล้งนี่แม่นซาเล้งคันเก่าที่เราใช้ขายของเนาะแม่เนาะ
แม่
ใช้ขายของ
ซาเล้งคันนี้เอาใส่ขายของ
ซาเล้งคันนี้ใช้ขายของประจำแต่ว่า เราก็อยากเปลี่ยนนะเพราะว่าซาเล้งคันนี้มัน
มันใส่บ่ได้หลายใส่ของ
ใช้บ่ได้หลายเทื่อมันก็เกิดปัญหามันเราแปลงอันนี้มันสองเทื่อแล้วบางกี้นี่ก็จักรตัวนี้มีปัญหาเพื่อมันเพนะ
แม่นมันเพแล้วก็โช้คก็หลวม
มันหลายอย่างนะข้อยขี่หั้นเร่งก็แบบมันก็บ่แรง
หลายอย่าง
เราก็เลยอยากได้รถคันใหม่มาขายของนำแหม
แม่นเราสิเอามาขายลูกชิ้น ตามตลาดนัด
อันนี้สรุปแล้วราคารถฝั่งลาวเนาะ30,000กว่าบาทซื้อกับคนรู้จักได้จั่งได้ส่ำนี้เนาะ
แม่น
ถ้าบ่แม่นคนรู้จักบ่ได้ส่ำนี้ดอก ต่อเพิ่นอีก พ่อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว น้องอั๋นสิไปแอบขับเนาะถ้าเบิ่งคลิปแอบขับรถคันนี้สิเป็นจั่งใด ถ้าว่างๆเนาะเดี๋ยวสิไปขับอยู่เดินโรงเรียนพู้นแหละ เพราะว่าแถวนี้ก็บ่มีเดินเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ขอบคุณขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมน้องอั๋นจนจบคลิปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพ่อพี่น้องมาบอกราคารถ
ใจเด้อ
ฝั่งลาวเนาะรถมือสองที่หาซื้อในเฟซได้เนาะซื้อเห็นคนรู้จักโพสต์ขายก็ถามซื้อได้ ถ้าเบิ่งเนี่ยคลิปต่อไปน้องอั๋นสิไปแอบขับเนาะ
ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะอยู่นำเรา
ว่ามันสิเป็นจั่งใด
<laughs> อยู่นำเรามันสิเป็นจั่งใด
น้องอั๋นก็คือว่ามันก็คือสิบ่ค่อยมีปัญหาดอกเนาะแม่เบิ่งทรงมันก็
แม่น ตามที่คนเขารู้จักเขาแนะนำมา
ถ้าเบิ่งพ่อพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดคืออ้ายดอนซื้อมาก็ ปัญหามันก็ค่อยตามมาทีละน้อยเนาะอ้ายดอนก็ดี เราคือกันมันสิมีปัญหาอิหยังก็มาท่าลุ้นท่าเบิ่งกันเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี